ครับสวัสดีครับผมศิวกรพงศ์สิทธิศักดิ์รองปลัดเทศบาลตำบลวังยาง ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งระบบแจ้งซ่อมนะครับหรือแอปช่างนะครับ บนโทรศัพท์มือถือนะครับผม ซึ่งระบบนี้นะครับทางเทศบาลตำบลวังยางนะครับก็ได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังยางนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือประชาชนทั่วไปนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังยางนะครับ ใช้สำหรับนะครับแจ้งซ่อมเรื่องต่างๆนะครับผม อาทิเช่นนะครับแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดนะครับผมแจ้งถนน หรือ ฝารางระบายน้ำชำรุดนะครับผมแล้วก็แจ้งเหตุน้ำประปานะครับเช่นท่อน้ำประปาแตกรั่วนะครับหรือน้ำประปาไม่ไหลแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งจะมีกระบวนการหรือวิธีการติดตั้งนะครับ หรือใช้งาน ก็จะมีด้วยกันอยู่สามวิธีหลักๆนะครับผม ทีนี้เรามาเริ่มวิธีแรกเลยนะครับผม ให้ท่านไปที่โทรศัพท์ของท่านนะครับแล้วให้ท่านไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับก็คือเปิด ไลน์ ของท่านนะครับผมคลิกนะครับผม ทีนี้นะครับถ้าสำหรับท่านใดที่ไม่ได้อยู่หน้าต่างหน้าหลักนะครับให้ท่านมาเลือกตรงนี้นะครับให้คลิกให้มันอยู่ในหน้าหลักนะครับด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้ท่านเลื่อนขึ้นนะครับให้ท่านไปคลิกตรงรูปคนนะครับแล้วก็เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับอ่าก็คือเพิ่มเพื่อนนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับให้ท่านมาคลิกตรง คิว อาร์ Code นะครับตรงนี้นะครับผม อ่าเพื่อสแกน คิว อาร์ Code นะครับเสร็จแล้วให้ท่านเอาโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code นะครับตัวแรกนะครับมันก็จะขึ้นลิงก์ขึ้นมาด้านบนนะครับอ่าให้ท่านคลิกที่ลิงก์นะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่ามันก็จะไปยังหน้าต่างหลักของ ระบบแจ้งซ่อมนะครับผม อ่าทีนี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับโดยเลือกเมนูต่างๆนะครับแต่ทีนี้อ่านะครับถ้าเราใช้งานเสร็จเราก็ต้องได้สแกนทุกครั้งในการใช้งานมันก็จะไม่สะดวกนะครับผมทีนี้เราก็จะมาติดตั้งนะครับเป็นแอปเลยนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมานะครับเลื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนี่นะครับ ขวามือด้านล่างครับปุ่มสามปุ่มนะครับทีนี้ต้องต้องแจ้งก่อนนะครับว่าขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของท่านนะครับ ว่าบางรุ่นบางยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางอย่างอย่างเช่นนะครับของ Apple นะครับบางบางรุ่นก็จะไม่สามารถติดตั้งเป็นแอปได้นะครับ สำหรับ Android ทั่วไปนะครับ ที่ผมเคยทดสอบก็ก็จะ ตามขั้นตอนของผมนะครับสำหรับใครที่เป็น Android ก็ทำตามผมเลยนะครับให้ท่าน คลิกตรงสามปุ่มด้านล่างนี้นะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นข้อความนะครับให้เราเลือกนะครับ อ่าให้ท่านมาเลือกตัวแรกเลยนะครับอ่า ขึ้นอ่าอ่าเปิดด้วยเบราว์เซอร์ เริ่มต้นนะครับผมตรงนี้นะครับให้ท่านคลิกเลยนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับผมอ่าสังเกตตรงนี้ว่าเป็นหน้าต่างที่สองนะครับ เบราว์เซอร์หลักนะครับผม อ่าทีนี้ให้ท่านเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับสามปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ อ่าให้ท่านคลิกสามปุ่มด้านบนนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะขึ้น อ่าเมนูนะครับเยอะแยะนะครับให้ท่านเลื่อนลงมานะครับแล้วท่านก็ หาคำว่าติดตั้งเป็นแอปนะครับ อ่าทีนี้ไม่มีนะครับผมไม่มีอ่าก็ให้ท่านมาหาคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับผมตรงนี้นะครับเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับบางรุ่นจะบอกว่าติดตั้งเป็นแอปเลยนะครับแต่ว่าของผมจะอ่า มันจะขึ้นข้อความแบบนี้ให้ท่านคลิกนะครับเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับผม อ่าเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับระหว่างติดตั้งกับสร้างทางลัดนะครับ ก็ให้ท่านเลือกอ่าคำว่าติดตั้งนะครับถ้าถ้าถ้าใครมีคำว่าติดตั้งนะครับถ้าใครไม่มีก็ให้เลือกอ่านทางลัดนะครับผมอ่าของผมก็จะเลือกตรงติดตั้งทีนี้มันก็จะขึ้นนะครับขึ้นมาถามอีกว่าอาจะติดตั้งเลยใช่ไหมนะครับผมเราก็คลิกนะครับติดตั้งนะครับ อ่าทีนี้มันก็ปล่อยให้ระบบมันติดตั้งนะครับทีนี้เราก็ออกจากหน้าต่างนี้ก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็ออกหน้าต่างแรกนะครับผม อ่า แล้วก็ออกจากหน้าต่างสแกนนะครับสแกนไลน์นะครับผม แล้วก็ออกจากอ่าไลน์นะครับโปรแกรมไลน์นะครับ อ่าทีนี้เสร็จแล้วนะครับเราเลื่อนมาว่า อ่าระบบเราติดตั้งยังนี่นะครับผมโอเคแล้วนะครับมันก็จะเป็นรูปไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายก่อนครับ อ่าย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ มันก็จะเป็นรูปไอคอนนะครับอ่ารูปเฟืองจักรนะครับสีน้ำเงินนะครับล้อมรอบตาของเทศบาลตำบลวังยางนะครับอ่าเป็น อ่ารูปไอคอนแจ้งซ่อมนะครับไอคอนระบบนะครับ ทีนี้เราจะใช้งานนะครับเราก็คลิกตรงรูปไอคอนเลยนะครับผม อ่าระบบมันก็จะเข้ามายังหน้าต่างนะครับ แจ้งซ่อมนะครับผมระบบแจ้งซ่อมหรือแอปช่าง อ่ะทีนี้ มันก็จะขึ้นเมนูนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออธิบายนะครับ เมนูแรกนะครับก็คือเป็นเมนูแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดนะครับก็คลิกเมนูนี้นะครับถ้าท่านจะแจ้งเมนูที่สองแจ้งถนนหรือฝารางระบายน้ำชำรุด เมนูที่สามแจ้งเหตุน้ำประปานะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ เอาไว้สำหรับให้เจ้าหน้าที่เรารายงานผลการซ่อมนะครับส่วนประชาชนหรือผู้แจ้งทั่วไปก็ไม่ต้องคลิกเมนูนี้นะครับเราก็คลิกกลับนะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะใช้เฉพาะสามเมนูนี้นะครับสำหรับท่านสมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือประชาชนทั่วไปที่จะแจ้งสมมุติว่าผมจะแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดนะครับผมก็คลิกที่เมนูแรกเลยนะครับผม อ่าทีนี้มันก็จะ เข้ามายังหน้าต่างนะครับอ่าแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนด้านบนนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้สร้างโดยผู้ใช้ Google Apps Script นะครับตรงนี้อ่าเราเราเราปิดเลยนะครับถ้าถ้ามันบังตาเราอ่าถ้าไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนะครับปิดก็ปิดกากบาทตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อน ไอ้ตรงด้านล่างนี้นะครับมันจะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราแจ้งมานะครับแจ้งแล้วก็ ซ่อมนะครับก็จะมีลำดับที่สถานะ วันที่รับแจ้งนะครับแต่ว่าพวกนี้มันสามารถ คลี่ดูข้อมูลได้โดยท่านคลิกตรงปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมล่ะครับมันก็จะมีชื่อผู้แจ้งนะครับมีรูปภาพด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับตัวนี้ก็ คลิกคืนนะครับเพื่อมันให้มันหดเข้าไปนะครับ อ่าทีนี้ไอ้ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะดูทั้งหมดนะครับ อ่าหรือว่ากี่แถวกี่บรรทัดหรือดูทั้งหมดก็ถ้ามีร้อยรายการก็เป็นร้อยรายการนะครับ อ่าสมมติว่าผมจะดูสิบบรรทัดนะครับ ตรงนี้มันจะมีแค่เจ็ดเพราะว่าผมทำตัวอย่างไว้เจ็ด เจ็ดรายการนะครับ อ่าทีนี้ไอ้ตรงสถานะนะครับตรงแจ้งซ่อมหมายความว่าเราเพิ่งแจ้งเข้ามานะครับอ่าประชาชนหรือท่านสมาชิกแจ้งเข้ามามันก็จะเป็นการแจ้งซ่อมนะครับตรงที่ว่าซ่อมแล้วเนี่ยก็หมายความว่าเมื่อมีการแจ้งเข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ของเราไปซ่อมนะครับเมื่อซ่อมเสร็จเจ้าหน้าที่รายงานในระบบนะครับตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นซ่อมแล้วให้อัตโนมัตินะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองคลิกดูตัวที่ซ่อมแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมล่ะครับมันก็จะมีรูป รายงานการซ่อมนะครับอ่ารูปแจ้งนะครับรูปตามที่แจ้งเราก็รูปซ่อมบำรุงมีสองรูปนะครับวันที่ซ่อมเนี่ยสมมุตินะครับ ชื่อคนซ่อมนะครับถนน ตรงไหนนะครับมันก็จะรายงานมีข้อมูลนะครับอ่าตรงนี้ ก็สามารถเข้ามาตรวจดูได้นะครับอ่าว่าแจ้งเข้ามาวันที่เท่าไหร่แล้วเจ้าที่เราไปซ่อมวันที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะแจ้งซ่อมนะครับอ่ารายการใหม่นะครับให้ท่านเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับตรงปุ่มสีสีเหลืองนะครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้เลยนะครับคลิกแจ้งซ่อมนะครับอ่าคลิกแจ้งไฟสว่าง ส่องสว่าง ชำรุดนะครับให้ท่านคลิกนะครับ อ่าทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับหน้าต่างนะครับให้เราแจ้งนะครับผม อ่า ก็ไล่ดูเลยนะครับตั้งแต่ อ่า เมนูแรกนะครับกองช่างยินดีให้บริการตรงนี้เราก็มาคลิกเลือกนะครับ เราจะเลือกนายนะครับอ่านายหรือ นางนะครับหรืออื่นๆนะครับอื่นๆในกรณีที่ว่า อ่าท่านมียศนะครับอ่าอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมจะขอ ใส่ยศอ่าสมมุติว่าร้อยตรีอ่าตัวย่อก็ได้นะครับผม ชื่อนะครับชื่อสกุลผู้แจ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าพิมพ์นะครับ สมมุตินะครับ ขุนแผนร้อยตรีขุนแผน อ่าแสนสถานนะครับผม ทีนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าเบอร์โทรศัพท์นี่ก็ อ่า ให้ใส่นะครับตรงที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงตัวนี้ก็ให้ใส่นะครับเพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่เราออกไปแล้วนะครับตามที่ท่านแจ้งมานะอ่าบางทีออกออกไปแล้วไม่ไม่เจอจุดที่ท่านแจ้งมาก็จะได้โทรสอบถามผู้แจ้งนะครับอ่าว่า อ่าตรงไหนกันแน่นะครับผม อ่าก็ควรใส่นะครับตรงที่มีดอกจันสีแดงนี่จะบังคับให้ใส่นะครับ ทีนี้รหัสเสาไฟฟ้านะครับรหัสเสาไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามนะครับจำนวนโคมไฟที่ชำรุดนะครับผมข้ามไปรายการหนึ่งจำนวนโคมไฟที่ชำรุดหรือจุดที่ชำรุดนะครับเป็นจุดนะครับอ่าสมมุติว่ามันชำรุด สองจุดนะครับเราก็ใส่คำว่าสองไม่ต้องพิมพ์ตัวหนังสือนะครับใส่คำว่าเลขสองเฉยๆนะครับ ตรงนี้รหัสเสาไฟฟ้านะครับจะอยู่โคนเสาไฟฟ้านะครับอ่าที่เจ้าหน้าที่เราจะไปทำ ทำรหัสไว้แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรายังไม่ได้ทำนะครับผมถ้ายังไม่ได้ทำท่านก็ไม่ต้องใส่เพราะไม่ไม่มีดอกจันสีแดงนะครับอ่าหรือจะมีรหัสเลขเลขอะไรที่อยู่ในโคนเสาท่านก็ระบุรหัสนะเดี๋ยวเราจะไปทำทีหลังนะครับเจ้าหน้าที่เรา ทีนี้จุดที่ชำรุดนะครับจุดที่ชำรุดก็คืออย่างเช่นหน้าบ้านของใครหรือสามแยกสี่แยกหรือหน้าโรงเรียนหน้าวัดอย่างนี้นะครับของผมก็อ่าสมมุติผมขอ อนุญาตพิมพ์นะครับ สามแยก บ้าน วังยางอ่าสามแยกวันบ้านวังยาง อ่าหน้า บ้าน ยาย มีนะครับผมอ่าหน้าบ้านยายมีนะครับ เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เราออกไปดูว่าเออมันอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้นะครับอ่าบริเวณพื้นที่ก็มาเลือกนะครับว่ามันเป็น บ้านไหนอ่าที่ไฟมันชำรุดนะครับอ่าสมมุติว่าของผมจะเป็น บ้านวังยาง หมู่เจ็ดนะครับผมก็จะคลิกเลือกหมู่เจ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าจะมีวังยางหมู่สิบด้วยนะครับอ่าเลือกนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้ได้หลายหมู่บ้านนะครับตามข้อเท็จจริงว่าอ่ามันเสียกี่จุดแล้วก็บ้านไหนบ้างนะครับเผื่อท่านสทจะแจ้งเข้ามาครั้งเดียวนะครับผม อ่าทีนี้เมื่อเลือกอ่าพื้นที่ของหมู่บ้านเสร็จนะครับให้ท่านเลื่อนลงมานะครับอ่าตรงนี้นะครับรูปภาพจุดเกิดเหตุนะครับ อ่าวงเล็บถ้ามีนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ได้บังคับแต่ถ้าท่านถ่ายรูปภาพจุดที่มันชำรุดก็จะเป็นการดีนะครับอ่าท่านก็ถ้าท่านมีรูปภาพถ่ายไว้ท่านก็คลิกเลือกตรงนี้เลยนะครับเลือกไฟล์นะครับ อ่า ทีนี้ระบบมันก็ จะมายังคลังรูปภาพนะครับ หรือ อ่าท่านจะใช้กล้องถ่ายสดๆก็ได้นะครับ มันจะขึ้นเมนูให้ท่านเลือกถ่ายนะครับ ถ้าท่านเลือกถ่ายกล้องท่านก็ถ่ายตรงนี้นะครับ หรือถ้าท่านจะไปเปิดในคลังรูปภาพนะท่านก็เปิดดูนะครับ ในโทรศัพท์ของท่าน อ่ะสมมุติว่าผมจะเลือกเอารูปนี้นะครับก็ให้ท่านคลิกนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏรูปตัวอย่างนะครับ อ่าขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าท่านอ่า เลือกรูปผิดท่านก็สามารถเลือกใหม่ได้นะครับ ถ้าท่านบอกว่าโอเคแล้วนะครับ ข้อมูลกรอกข้อมูลครบเจ็ดนะครับ ท่านก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกคำว่าส่งข้อมูลนะครับ ทีนี้ระบบจะทำการบันทึกนะครับ ลงไปในฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสถานะอ่าแจ้งซ่อมพร้อมกับรูปภาพนะครับ มันก็ขึ้นมาประมาณห้าวินาทีมันก็จะหายไปเองนะครับอ่าทีนี้ตรง Data ของเราข้อมูลฐานข้อมูลเรา มันก็จะจะขึ้นมาอันดับที่ ที่แปดนะครับอ่าอันดับที่แปดนะครับ แจ้งซ่อมที่สี่ อ่าตรงนี้มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ อ่ามันจะแจ้งเตือนไปยังเทเลแกรมนะครับอ่าทีนี้เรากดขี้ดูก่อนนะครับผมอ่าตรงตรง อ่าสีเขียวตรงนี้นะครับอ่าที่เราแจ้งเมื่อกี้นะครับชื่อผู้แจ้งคุณแผนแสนสถานจำนวนสองจุดนะครับ ขนาดเสาไฟฟ้าไม่มีเราไม่ได้กรอกนะครับ จุดที่ชำรุดสามแยก บ้านวังยางนะครับอ่าอ่าหน้าบ้านยายมีนะครับ พื้นที่บ้านวังยางหมู่เจ็ดแล้วก็วังยางหมู่สิบนะครับ แล้วก็รูปภาพตามที่แจ้งนะครับ ส่วนรูปภาพซ่อมกับวันที่ซ่อมก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราไปซ่อมตรงนี้ก็จะปรากฏนะครับผม ท่านก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ได้ยินเสียงมันแจ้งเตือนนะครับอ่าหลังจากที่เรากรอกข้อมูลในระบบนี้แล้ว มันก็จะแจ้งเตือนไปยังกลุ่ม Telegram อ่ะให้เราออกจากหน้าต่างนี้ก่อนนะครับผมอ่ะคลิก อ่าออกนะครับผม อ่ะออกจากหน้าต่างนี้นะครับ ออกนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เราก็มาเปิดดูนะครับ Telegram นะครับ กลุ่มนี้กลุ่ม Telegram นะครับ ซึ่งทางเทศบาลได้จัดทำขึ้นนะครับ เป็นกลุ่มเทเลเทเลแกรมนะครับ แจ้งซ่อมนะครับ ของเทศบาลตำบลวังยางนะครับ กลุ่มนี้สามารถรับสมาชิกได้ สองแสน คนนะครับอ่าคือตรงนี้นะครับ คิว อาร์ Code ตรงลำดับที่สามนะครับ ท่านก็โหลดติดตั้งแอป Telegram แล้วท่านก็สแกนเข้ากลุ่มนะครับ ท่านสมาชิกสภา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ ทาง ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็คือ คิว อาร์ Code ตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านนะครับผม ทีนี้ท่านก็เข้ามาเปิดตรง Telegram นะครับผม อ่าเปิดดูนะครับ เห็นไหมนะครับ แจ้งซ่อมทตวังยางนะครับอ่าทีนี้มันแจ้งเข้ามาสามรายการ เราก็เข้ามาคลิกดูนะครับผม อ่าเห็นไหมล่ะครับ มันก็แจ้งเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ แจ้งไฟส่องสว่างชำรุดนะครับ วันที่แจ้งนะครับ ผู้แจ้งร้อยตรีคุณแผนแสนสถานเบอร์โทรศัพท์จำนวนสองจุด จุดที่ชำรุด พร้อมแนบรูปภาพนะครับอ่ารูปภาพที่แจ้งมาด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็จะเห็นนะครับเราก็ออกไปซ่อมตามนี้นะครับ พวกท่านติดตามก็จะได้รู้ว่าออกนี้นะครับอ่าพร้อมนะครับ ระบบนะครับอ่า จะส่งไฟล์ พี ดี เอฟ แบบรับแจ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เราก็ อาจจะเปิดดูนะครับอ่าแล้วก็ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่าเห็นไหมล่ะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นระบบนะครับอ่าเดี๋ยวขยายนะครับ แบบรับแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดนะครับ เทศบาลตำบลวังยางนะครับ ผมแล้วก็ วันที่แจ้งนะครับ ชื่อผู้แจ้งนะครับ แล้วก็จุดที่ชำรุดนะครับ บริเวณพื้นที่นะครับ เป็นแบบรับแจ้งนะครับ ก็มีชื่อผู้รับแจ้งนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่เราก็ จะตรวจดูแล้วก็ปริ้นเอกสารตัวนี้นะครับ เสนอผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับ ก็จะมีรูปภาพแนบมาด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับ รูปภาพ ที่เราแจ้งมานะครับ ผมถ้ามีรูปภาพถ้าไม่มีรูปภาพก็ไม่เป็นไรนะครับ เจ้าที่ของเราก็จะทำการปริ้นเอกสารตัวนี้เสนอผู้บังคับบัญชา แล้วช่างของเราก็จะออกไปทำการซ่อมนะครับ ผม อ่าตรงนี้ก็จะแจ้งเป็นเป็นบอร์ดนะครับเขาเรียกว่า บอร์ดของน้องนายช่างนะครับ แจ้งมาอัตโนมัตินะครับ อ่าทีนี้นะครับ อ่าเสร็จนะครับอ่า วิธีที่หนึ่งนะครับสำหรับติดตั้งนะครับเป็นแอปนะครับ อ่าบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ครั้งต่อไปท่านจะใช้ท่านก็มาคลิกตรงนี้นะครับ รูปไอคอนตัวนี้ก็เข้าไปใช้งานนะครับผม ทีนี้นะครับในกรณีที่สองนะครับ ในกรณีที่บางบางบางรุ่นโทรศัพท์บางรุ่นไม่สามารถที่จะติดตั้ง ตัวนี้ได้นะครับ ท่านก็ ให้มา เลือกวิธีที่สองนะครับ โดยวิธีที่สองจะเป็นการนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อน ไลน์ โอ เอ นะครับในช่างวางยางนะครับ เข้าเป็นเพื่อนท่านก็สามารถแจ้ง แจ้งผ่านนี้นะครับกระบวนการ วิธีการนะครับในการ ขั้นตอนในการตัวนี้นะครับก็เริ่มจากให้ท่านไปที่ โปรแกรม ไลน์ อีกนะครับผมให้ท่านคลิก เปิด ไลน์ นะครับผม อ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครยังไม่อยู่หน้าหน้าหลักในท่านมาคลิกตรงตรงด้านล่างนะครับ ให้มันอยู่หน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตรงที่เพิ่มเพื่อนนะครับผม อ่าคลิกนะครับผม แล้วก็มาตรงที่ คิว อาร์ Code นะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับให้ท่านมาสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ตัวตัวตัวที่สองนะครับ อ่ามันก็จะลิงก์มายัง อ่าไลน์นะครับไลน์ในช่างวังยางครับไอ้ตัวนี้นะครับอ่าของผมเคยเคยเป็นเพื่อนแล้วแต่ผมบล็อกออก แต่สำหรับใครที่ยังเข้าเป็นเพื่อนครั้งแรกนะครับ มันจะบอกว่าให้เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ท่านก็คลิกนะครับผมคลิกคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็คลิกคำว่าตรงนี้นะครับ สีเขียวตรงนี้แชทนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นข้อความนะครับ ข้อความนะครับข้อความต้อนรับนะครับอ่าคือตัวนี้นะครับสวัสดีคุณรองเมธศิวกรนี่คือไลน์นายช่างวังยางนะครับหากต้องการแจ้งเรื่องต่างๆสามารถกด เลือกเมนูด้านล่างได้เลยนะครับหรือหากต้องการสอบถามเรื่องอื่น นอกเหนือจากเมนูด้านล่างสามารถพิมพ์ข้อความ ไว้ได้เลยครับแอดมินจะมาตอบโดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็คือข้อความ ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ถ้าท่านต้องการจะแจ้งนะครับแจ้งเรื่องต่างๆก็จะมีเมนูให้ท่านนะครับด้านล่างนะครับสำหรับใครที่เมนูหายนะครับท่านก็ มาคลิกตรงนี้นะครับถ้ามันหายนะครับท่านก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาให้ก่อนนะครับผม อ่าท่านก็มาคลิกตรงคำว่าเมนูนะครับมือผมไปโดนนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงเมนูมันก็จะมีเมนูเหมือนกันกับตัวแรกนะครับก็คือสามเมนูด้านบนนะครับก็คือเมนูแรกก็คือรูปไฟก็คือแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดรูปถนนก็คือแจ้งถนนหรือฝารางระบายน้ำชำรุดนะครับรูปเมนูที่สามก็คือรูปหยดน้ำก็คือแจ้งเหตุน้ำประปานะครับส่วนด้านล่างนี้นะครับเป็นรูปอันเจ้าหน้าที่นะครับ ใส่หมวกสีแดงนี่ก็เป็นการรายงานนะครับ รายงาน รายงาน ซ่อมนะครับรายงานซ่อมไฟนะครับตัวนี้ก็รายงานซ่อมถนนหรือฝารางนะครับรายงานซ่อมประปานะครับตรงนี้เราเราไม่เกี่ยวให้เจ้าหน้าที่เขานะครับเราก็จะใช้เฉพาะเมนูด้านบนนะครับ อ่าแต่ถ้า ทีนี้เราจะแจ้งนะครับเราก็คลิกเลยนะครับสมมุติว่าเราจะแจ้งถนนหรือฝารางชำรุดนะครับท่านก็คลิกอ่า ทีนี้นะครับ มันก็จะมายังนะครับอ่า หน้าต่างนะครับแจ้งซ่อมตรงนี้ก็ปิดออกเหมือนเดิมนะครับผม ให้หน้าต่างมันกว้างขึ้นนะครับ อ่าก็เหมือนกับที่เราแจ้งไฟนะครับอันนี้ก็ อ่าถ้าจะคลิกแจ้งเราก็คลิกตรงนี้นะครับสีเหลืองด้านบนนะครับมันก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับชื่อคำนำหน้าเบอร์โทร รายการที่แจ้งถนนลูกรังชำรุดถนนคอนกรีตถนนลาดยางฝารางระบายน้ำหรืออื่นๆให้ท่านเลือกนะครับนอกเหนือจากที่เขียนไว้ท่านก็เลือกเข้ามาลักษณะการชำรุด พื้นที่นะครับก็เหมือนกับแจ้งไฟฟ้านะครับถ้ามีรูปก็แนบมาแล้วก็คลิกส่งข้อมูลนะครับ เหมือนกันกับ อ่าแอปตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น ไลน์ โอ เอ นะครับ อ่าเสร็จนะครับ วิธีที่สองที่จะใช้งาน อ่าระบบแจ้งซ่อมนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีที่สามนะครับให้ท่านคลิกออกก่อนนะครับ คลิกออกก่อนนะครับ อ่าวิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามนะครับ ตรงนี้จะอ่าเฉพาะนะครับสงวนสิทธิ์เฉพาะ เจ้าหน้าที่แล้วก็ สมาชิกสภาเทศบาลนะครับคณะผู้บริหารนะครับที่จะ ใช้วิธีที่สามนี้ได้นะครับก็เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่ม กลุ่มของเทศบาลนะครับผมกลุ่มไลน์ของเทศบาลนะครับทีนี้ก็ท่านสมาชิกนะครับไม่สามารถที่ว่าจะใช้ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองได้หรือท่านจะเลือกแจ้งวิธีที่สามให้ท่านมาที่ไลน์นะครับผมเปิดไลน์นะครับ ทีนี้ ก็ให้ท่าน เข้ามานะครับเลื่อนมา อ่ะกลุ่มตรงนี้นะครับผม ก็คือกลุ่มของเทศบาลวังยางนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาเทศบาลจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับถ้าท่านอยู่ในกลุ่มนี้ท่านก็สามารถ แจ้งซ่อม ขั้นตอนที่สามนะครับที่ผมจะอธิบายก็คือท่านเข้าไปที่กลุ่มนะครับ อ่าคลิกนะครับเข้าไปที่กลุ่ม ทีนี้ท่านก็เลื่อนนะครับเลื่อนมานะครับ ทีนี้นะครับอาจจะใช้แจ้งยังไงนะครับให้ท่านพิมพ์คำว่า ช่างหรือนายช่างหรือกองช่างนะครับอ่าพิมพ์ข้อความนะครับ อ่าผมจะพิมพ์คำว่าช่างนะครับสั้นๆเสร็จแล้วก็คลิกส่งนะครับส่ง อ่าส่งข้อความไปในกลุ่มอ่าทีนี้ มันก็จะอ่าขึ้นข้อ ข้อความนะครับนายช่างวังยางนะครับกองช่างเทศบาลตำบลวังยางยินดีให้บริการนะครับ อ่า หากต้องการแจ้งเรื่องต่างๆหรือบริการจากกองช่างนะครับให้ท่านพิมพ์ศูนย์หนึ่งแจ้งไฟส่องสว่างชำรุดศูนย์สองแจ้งถนนหรือฝารางชำรุดศูนย์สามแจ้งเหตุน้ำประปาเราจะใช้สามเมนูนี้ครับไอ้ส่วนศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองนี้เอาไว้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าสมมุติว่า ผมจะแจ้งนะครับอ่า แจ้ง แจ้งเหตุน้ำประปาผมก็ต้องพิมพ์ศูนย์สามนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาต ศูนย์สามนะครับอ่าเสร็จแล้วผมก็ส่งข้อความนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นอ่า card message นะครับแจ้งเหตุน้ำประปานะครับอ่าขึ้นขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้ท่านคลิกตรงนี้นะครับคลิกแจ้งนะครับผม อ่าคลิกแจ้งนะครับ มันก็จะมายังหน้าต่างนะครับ อ่าแจ้งเหตุน้ำประปานะครับผมอ่า มันก็จะดึงมานะครับตรงนี้เราก็ปิดเหมือนเดิมนะครับผม อ่าเราก็ เหมือนกันกับที่แจ้งไฟแจ้งถนนนะครับแจ้งเหตุน้ำประปาท่านก็คลิกตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าต่างแจ้งเหตุน้ำประปานะครับ อ่า ชื่อนะครับ ชื่ออะไรนะครับคำนำหน้าชื่อชื่ออะไรนะครับเบอร์โทรแล้วก็รายการที่แจ้งท่อน้ำประปาแตกน้ำประปาไม่ ไม่ไหลน้ำประปาขุ่นน้ำประปามีกลิ่นเหม็นนะครับหรือมิเตอร์น้ำชำรุดหรืออื่นๆนอกเหนือจากที่รายการที่กำหนดไว้นะครับ อ่ากี่จุดจุดที่ชำรุดอะไรบ้างนะครับส่วนบริเวณพื้นที่นะครับเฉพาะที่เขตรับผิดชอบของ งานกิจการประปาของเทศบาลตำบลวังยางดูแลนะครับก็จะมีเจ็ดหมู่บ้านนะครับบ้านวังยางนะครับมีเจ็ดหมู่บ้านเท่านั้นนะครับผม อ่าสำหรับ แจ้งเหตุน้ำประปานะครับก็ขอแจ้งทุกท่านไว้ก่อนนะครับ ท่านก็กรอกข้อมูลแล้วก็ส่งข้อข้อมูลนะครับตามที่ แจ้งไฟหรือแจ้งถนนนะครับอันนี้ก็คือผมก็ ไม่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 สาธิตเนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม ก็คือ สรุปนะครับก็ ขั้นตอนนะครับในการติดตั้งและใช้งานก็ ระบบแจ้งซ่อมก็จะมีด้วยกันอยู่สามวิธีหลักๆนะครับผม วิธีที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับติดตั้งเป็นแอปนะครับ วิธีที่สองก็คือ อ่าเพิ่ม ไลน์ โอ เอ ในช่างวางยางแล้วก็แจ้งตามเมนูตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีที่สามก็คือ อ่ะแจ้งในไลน์กลุ่มนะครับโดยโดยพิมพ์โค้ดแล้วก็จะมีการมีเสร็จให้เราคลิกเข้าไปแจ้งนะครับผม ทั้งสามกรณีเมื่อส่งข้อมูลเสร็จมันก็จะมายัง Telegram นะครับ Telegram กลุ่มแจ้งซ่อมของเทศบาลวังยางนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลมาตรงนี้นะครับเราก็สามารถเข้ามาดูการแจ้งการรายงานผล ผ่านทางกลุ่มนี้ได้นะครับก็เป็นประโยชน์นะครับผมไม่ว่าประชาชนทั่วไปกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกทุกท่านก็อยากให้ให้เข้ากลุ่มแจ้งซ่อม Telegram ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเผยแพร่ คิว อาร์ Code ให้เข้ามานะครับหรือว่าท่านจะแจ้งพิมพ์ หรือท่านไม่ใช้ในกรณีทั้งสาม สามกรณีท่านก็สามารถเข้ามาในกลุ่มนี้ท่านก็แจ้งในกลุ่มนี้ก็ได้นะครับแจ้งไฟส่งรูปภาพมาครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่สี่ก็สามารถทำได้นะครับหลากหลายวิธีเพื่ออำนวยความสะดวกให้ให้ท่านได้แจ้งเหตุนะครับเราก็จะได้ออกทำการซ่อมให้ทันท่วงทีนะครับผม อ่าก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับระบบแจ้งซ่อมของเรานะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็คงจะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ครับสวัสดีครับ